วันนี้ผมมากับ Valkyrie SL125 ครับ เป็น Heat Sink Cooling ที่ดูดีมาก ๆ ตัวอุปกรณ์จะเจ๋งขนาดไหนลองไปชมพร้อมกันนะครับ การออกแบบตัวกล่องครับ ใช่แล้วครับ นี่คือจุดเด่นครับ ที่ผมไม่อยากข้ามไปเลยครับทุกคน เปิดออกมาเนี่ยสไตล์หีบสมบัติเลยครับ เหมือนหลุดเข้าไปในโลกของแอสการ์ดเลยทุกคน มองดูเผินๆคิดว่ากล่องเก็บ Tesseract เลยนะครับ บ้าไปแล้วดูดีจริงๆนะฮะ เทคโนโลยีในการผลิต Heat Sink ของเขาเป็นแบบ Fully Flow Soldering นะครับ ขึ้นรูปและผลิตโดยใช้แม่แบบทั้งหมดอ่ะมันเป็นชิ้นเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็น Heat Sink หรือ Heat Pipe ก็ตาม ก็เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด ตัวอุปกรณ์เขาจะรองรับไฟ RGB มาให้นะครับ โดยการควบคุมไฟ LED โดยซอฟต์แวร์ควบคุมของเมนบอร์ดผ่านช่อง RGB 4 pin ครับ ถัดมาคือส่วนของลวดลายการออกแบบของเขาที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นแบบ Nano Graphite Paint นะครับ เป็นสีพิเศษที่มีขนาดเล็กมากๆ หรือสีประเภทเดียวกันกับที่ใช้กับรถยนต์นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ พอ stress test นะครับ ผลที่ได้คือเต็มระบบสุดๆนะครับที่ 54 องศา บวกลบยังไงก็ไม่เกิน 60 นะครับ บวกการทำงานไปอีกก็ไม่เกิน 70 หรอกผมว่า